เราอยู่ที่นี่ มีทั้งคนที่เชื่อในเรา และคนที่สงสัยในเรา ตำนาน เรื่องเล่า ศาสนาที่เจ้าอาจยึดถือ แต่เพื่อเจ้าทุกคนเราจึงอยู่ที่นี่ ยิ่งกว่านั้น เรายังอยู่ในเวลาชื่นชมยินดี เราหัวเราะเต้นโลดไปกับเจ้า ในเวลาเจ็บปวดสิ้นหวัง เราร้องไห้ร่วมกับเจ้า ใจเราแตกสลายร่วมกับเจ้า ในทุกลมหายใจเข้าออก เราอยู่กับเจ้า เหตุใดเจ้าจึงว่าไม่เห็นเรา ในเมื่อตาเจ้าหลับอยู่ เหตุใดจึงว่าไม่ได้ยินเสียงเรา ในเมื่อหูเจ้าปิดอยู่ เหตุใดจึงว่าเราอยู่ห่างไกล ในเมื่อเจ้าเองที่ผลักเราออกไป เพราะเหตุใด เราทนเห็นเจ้าเจ็บปวดต่อไปไม่ได้ ความเกลียดชัง โกรธเกรี้ยว สงสัย หักหลัง หวาดกลัว จมอยู่กับความผิดและการเสพติด เจ้าไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป เพราะเราได้จ่ายราคาเพื่อเจ้าแล้ว การตายของเราคือคำตอบ และตอนนี้เจ้าจึงมีเสรีภาพ เรารอคอยเจ้าอยู่ เราอยากอยู่กับเจ้า แม้เจ้าไม่ได้แสวงหาเรา เราก็ยังอยู่ ไม่ไปไหน เจ้าไม่ต้องแบกรับทุกอย่างเพียงลำพัง กลับมาหาเรา เราตายและเป็นขึ้นอีกครั้ง เพื่อเจ้า